วุ้นแฟนซี ดอทคอม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นฟักทองฮาโลวีนกันนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้ถ้วยนะคะทำจะเป็นถ้วยทรงแบบนี้ เป็นทรงกลมๆนะคะ ครึ่งวงกลมที่มีอยู่ในครัวเลยหาไม่ยากเนาะ แล้วก็ผงวุ้นค่ะ นี่จะเป็นหลอดขนม แล้วก็สีผสมอาหาร เราก็จะใช้อยู่สามสี มีสีเขียว สีส้ม แล้วก็สีดำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อที่เตรียมไว้นะคะ น้ำเปล่าเราก็จะใช้อยู่ห้าร้อยมิลค่ะ ผงวุ้น ผงวุ้น หนึ่งช้อนชาค่ะ คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า เราแช่ไว้ประมาณห้านาที หลังจากเราแช่วุ้นไว้ห้านาทีแล้วนะคะ เราก็นำมาตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟแล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดค่ะ หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มละลายหมดแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย แปดสิบกรัม หลังจากนั้นเราก็คนให้น้ำตาลทรายละลายหมดนะคะ แล้วเราก็ปิดเตาได้เลย เราจะเริ่มทำในส่วนของสีดำก่อนนะคะ หาจานแบนๆมานะคะ คนเสร็จแล้วเราก็เทลงในจานเลย เราไม่ใช้เยอะนะคะ เราก็จะเทให้แบบบางๆเนาะ ในส่วนของวุ้นสีดำเนี่ย เราจะทำในส่วนของตากับปากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ตรงนี้ก่อน ต่อไปเราจะทำในส่วนของก้านฟักทองนะคะ ก็จะใช้หลอดขนมเนาะ นี่ค่ะ เราก็หาแบบจานนะคะ พื้นเรียบๆมาอีกใบหนึ่ง เราก็จะใส่สีเขียวอีกนิดนึง นี่ แล้วก็พักไว้ตรงนี้เหมือนเดิม ต่อไปนะคะ เราก็นำถ้วยที่เราจะทำเป็นฟักทองมา แล้วก็เทวุ้นลงไปเลย แล้วก็จะหยดสีส้มลงไปนะคะ นี่แล้วก็คนให้วุ้นน้ำใสกับสีส้มเนี่ยละลายเข้ากันให้หมดนะคะ นี่เข้ากันหมดแล้วเราก็พักไว้ด้านนอกให้เซตตัวนะคะ แล้วเราก็จะนำเข้าตู้เย็นค่ะ หลังจากที่วุ้นเซตตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบดูกันนะคะ ว่าวุ้นฟักทองของเราหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปเราจะมาเริ่มประกอบวุ้นฟักทองของเรากันเลยนะคะ ไม้จิ้มฟันค่ะ เราก็จะคว่ำของในส่วนของตัวฟักทองลงก่อน ใช้ไม้จิ้มฟันแหย่ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำในส่วนของใบนะคะ ใบฟักทองเราจะทำให้มันดูน่ารักนิดนึงเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะใช้มีดแกะสลักนะคะ นี่ เราก็อาจจะทำให้มันดูเหมือนเป็นกลีบๆใบๆให้ดูน่ารักนิดนึง นี่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แทนแทน แล้วเราก็จะมาวางแบบนี้ นี่ นี่ <laughs> ก็จะเป็นส่วนของก้านฟักทองนะคะ เดี๋ยวเราทำในส่วนของลูกตาก่อน ในส่วนของตากับปาก ตรงนี้จะเป็นปากนะคะ เราก็หาอะไรก็ได้กลมๆมากด กดให้ได้แบบกลมๆ เราจะมาทำในส่วนของปากฟักทอง ฟักทองตรงปากจะหน้าตาแปลกๆนิดนึงได้ละ ต่อไปเราก็จะมาใส่ตรงจุกฟักทองกัน ออกมาแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้ามันสูงไปแล้วก็ตัดออกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วุ้นฟักทองฮาโลวีนของเรา หน้าตาเหมือนคล้ายๆมะเขือเทศเลยเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เราด้วยนะคะ